โอ้ ผลงานวันนี้ ดันอย่างเดียวครับ วันนี้ดันอย่างเดียว โอ้ดีได้แบบเก้าสิบแรงของเพิ่นมา ครับ ดันครับ ดันขุยมะพร้าว นะครับแถวกองง่ายกองขุยมะพร้าวนะครับผม นะครับผม กองน้อยกองใหญ่ เออ ตัวสีใหญ่แล้วครับ สามพ่วงนะมั้งอยู่นี่สามสี่พ่วงนะครับ ตัวสีใหญ่แล้ว เออนักบนก็กล้าล้านตากครับผม โอ้ย นี่ก็นั่งอยู่ในรถไถนี่แหละครับผม แต่ว่ารถไถเนี่ยมีตะเกียงครอบไปเลย เป็นกาดถ้าพูดกับกวางเฮือนครับผมกวาง กวางไอ้ขุยมะพร้าว อืม ถ้าตะเกียงเลยท้ายมันก็บ่จะเขียนมาได้เนาะครับผม ผมจะให้เบิ่ง ครับ ประมาณนี้เนาะ ครับผม กระจกก็มืดครับผม กระจกก็มืดก็มั่วมันเป็นกระจกอะคริลิกแผ่นอะคริลิกที่เขามาใส่ เออ ใช่อยู่ ได้บักเก้าสิบแรงมา ถ้าสามสิบสี่แรงก็เอ้ยเอิ้นสร้างรถก็ครับว่าสีแล้ว นี่ดันมากก็สองสามชั่วโมงแล้ว ยังมาท่านได้เศร้า พักเบรกอยู่ เดี๋ยวดันไอ้กองทางหน้าผมเดี๋ยวแล้วผมก็จะ พักเบรกก็นะครับเพราะว่า ช่วงบ่ายก็จะมาทำต่อ ไม่ไหวเมื่อยแล้ว เอานะครับผมก็จะขอ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเลยนะครับเด้อตามติดตามให้นำเนี่ย บ่แม่น ไอ้ บ่ต้องเอาติดหนึ่งมาแรงคือน้องอุ๋งอิงดอก อ่า เดี๋ยวจะเครื่องของน้องอุ๋งอิงเขาดอกอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นไหม <laughs> ครับผมสวัสดีครับ